เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
มึงอยู่ไหน
เล่นกูใช่ไหม เล่นกูใช่ไหมมึงจะเล่นกูใช่ไหมมึงจะเล่นกูใช่ไหมมึงจะ เล่นกูใช่ไหมมึงจะเล่นกูใช่ไหมมึงไม่ได้ตึงกับกูหรอกไอ้เหี้ยเล่นกูไหม มึงจะเล่นกูไหมมึงจะเล่นกูไหม
มึงไม่ต้องมา
ไหนคำว่าตึงมึงอะ
ปัญญาอ่อนกูเพิ่มมึงเข้าไปใน hate list หนูตัวน้อยคิดจะสู้กับอสรพิษหัวมึงขี้เลื่อยหรือว่ามึงไม่มีสมอง
ปั๊มเพนด้วยเหรอปั๊มเพนด้วยเหรอ
wannabe ถ้าไม่อยากเจอตีน you gonna pay me ปากหมาหมามึงระวังเจอดีปีศาจดำแดงกระสมมึงกับอเวจีนะเหี้ยน้องพี่ไม่ค่อยตามใครเห็นมึงพูดมากจะพูดอะไรก็ตามใจแต่ถ้าพูดตอนแหละระวังส้นตีนจะตามไป
เพนเยอะไหมอะ
ดีสัตว์พวกมึงต้องการอะไรกูไม่รู้มึงเป็น
ปั๊มต่อดิเพนเยอะไหมอะ
โนหนึ่งกับโนหนึ่งถ้ามองไม่เห็นก็แหกตาได้คืบจะ
เพนเยอะไหมอะเพนเยอะปะล่ะเยอะไหมเพนอะเพนเยอะไหมเพนเยอะไหมเพนเยอะไหมพูดดิพูดดิ
ไม่อยากพูดอะไรมากเพราะว่า
กูก็มีเพน กูก็มีเพนนี่ไงเอาดิสู้เปล่า
ไหนคำนั้นมันคือรักษาความเข้มใหม่สัตว์ทรงโก้เจอพะโล้มึงทำเงียบลงมากี่แก๊งไอสัตว์ว่ากูก็เก็บเรียบเมีย
ตื่นขึ้นมา
เพราะว่าโดนกูเคียนแบบ
มึงตื่นขึ้นมา
กูไม่เอากูเลี่ยน
สู้กูตื่นขึ้นมา
ไม่ต้องมา fake shit พูดปัญญาอ่อนกูเพิ่มมึงเข้าไป
โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวนี้นี่เดี๋ยวนี้หัดหนีว่ะไอ้เหี้ยหัดหนีว่ะ ไอ้เหี้ยหัดหนีแล้วว่ะ
พอดาราแรงพอดาราแรงพอดาราแรง
โอ้ยกูเก่งกว่าดาราแรงอีกกูบอกเลย
กูโคตรกระจอกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยด่ากูกระจอกไอ้เหี้ยวิ่งไอ้เหี้ยด่าคนด่ากูกระจอกแต่วิ่งหนีกูว่ะ ไอ้กูชอบอ่ะกูชอบอ่ะไอ้เหี้ยมึงนะกูชอบจริงว่ะนี่ไงกูชอบอ่ะ
พ่อคนเก่งพ่อคนเก่งคนเก่ง
เอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับที่ชมครับ ขอบคุณครับที่ชมนะครับ
กระจอกไอ้เหี้ย
โอ้ยจริงเหรอครับ
ทำเหี้ยอะไรได้วะ
โอ้ยทำได้เยอะกว่ามึงอะครับ
มึงทำเหี้ยอะไรกูได้วะ
แต่มึงเก่งตรงไหนมึงพูดดิ
ทำเหี้ยอะไรกูได้ทำเหี้ยอะไรกู
มันไม่สู้แล้วอ่ะมึงนะ
ทำเหี้ยอะไรกูได้ไอ้ยืนเฉยเอ้า งงดิพ่อคนเก่งพ่อคนเก่ง คนเก่งไม่ต่อยต่อครับพ่อคนเก่ง คนเก่งไม่ต่อยผมต่อครับ
ว่า
คนเก่งเอ้าพ่อคนเก่งควักโทรศัพท์ทำไมอ่ะ
ว่า
ควักโทรศัพท์ทำไมอ่ะต่อยผมต่อดิต่อยผมหน่อยเนี่ยเอาผมยืนให้ต่อย เร็ว เร็วเพราะคนเก่งไปควักโทรศัพท์เรียกเพื่อนเหรอเรียกเพื่อนเหรอ
ฮัลโหลครับที่รักที่รักครับ
ครับ
อายุเพื่อน
สภาพ
ฮัลโหลเพื่อน
เพื่อน
ได้ยินเพื่อนกูเกิดอะไรขึ้นวะเพื่อนกูงงอ่ะ
มึงโดนตีเหรอ
เอาเหรอเอาเหรอกูเอาอะไรนะทำไมอะไรมึงโดนตีเอากูโดนตีเหรอ
ตีหรือเปล่าล่ะ
ไอ้เหี้ยมึงจำไม่ได้ดิเอ้ยแต่เมื่อกี้เหมือนกูเห็นรูปในโทรศัพท์มึงนะที่กูส่งให้มึงอะคืออะไรวะ
กูไปแจ้งตำรวจแล้วเพื่อนไม่ต้องห่วง
เอ้าเหรออ๋อเรียบร้อยแล้วใช่ป่ะ แล้วตำรวจว่าไงวะเพื่อน
ตำรวจเขายังไม่ติดต่อกูกลับมาเลยเฮ้ยไอ้เหี้ย
เอ้าเหรอเพื่อน
เขาจะเดินเรื่องหรือเปล่าสงสัยเดินเล่นอยู่
เอ้าไอ้เหี้ยเออว่ะแล้วเมื่อกี้เหมือนไอ้หลำต่อยกูอีกแล้วว่ะเพื่อน ไอ้เหี้ยแต่ต่อยกูสู้กูไม่ได้สักบัตรเลยว่ะเพื่อนไอ้เหี้ยเอากูไม่ลงเลยว่ะเพื่อนไอ้เหี้ย
เคเพื่อนเค
เคเพื่อนเค
มึงอีกประมาณเท่าไหร่8 นาทีป่ะ
อีก 3-4 นาทีแล้วเพื่อน
โอเค
แหมเหี้ยสู้กูไม่ได้เหี้ยนึงนะ ไอ้มือกล้องอยู่ไหนวะ ตากล้องอะตากล้องอะตัวตากล้องอยู่ไหนวะ หาตัวตากล้องก่อน
ทำไมไม่ต่อยอีกอ่ะพี่หลามครับ
อุ้ยเรื่องของกูครับเรื่องของกูครับไอ้เหี้ยเรื่องของกูครับ
กูขำ
ไอ้เหี้ยกูก็ขำเหมือนกันครับไอ้เหี้ยกูขำที่ผายเลยครับไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูเพิ่งเจอคนบัฟเรื่องแบบโนเนมอะไรกูงงว่ะครับไอ้เหี้ย
จริงครับ
ไอ้เหี้ยดูไอ้เหี้ยมีชื่อเสียงแล้วเออจัดเลยครับไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูชอบอ่ะไอ้เหี้ยกูชอบอ่ะไอ้เหี้ยกูขำชิบหายเลยสัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ยกูขำไอ้เหี้ยกูไม่คุยกับคนที่เอิดไปไอ้เหี้ยไปไหนก็ไป ไอ้เหี้ยกูขำไอ้สัตว์กูไม่คุยกับคนที่เอิดนี่กูรำคาญนี่เอิดจังเลยสัตว์แม่งอวดชื่อเสียงบอกไอ้เหี้ยกูโนเนมไอ้ควายกูไม่มีชื่อเสียงกูทำได้เยอะกว่ามึงอีกไอ้เหี้ยโง่
ไม่แพมไรมึงแพม
ไอ้เหี้ยเรื่องของกูครับเรื่องของกูครับเรื่องกูครับ
แพมไร
เรื่องกูครับไอ้เหี้ยเรื่องของกูครับ ไอ้เหี้ยเรื่องกูครับ ไอ้เหี้ยเรื่องกูครับมึงเสือกอะไรกับชีวิตกูล่ะครับเรื่องกูครับชีวิตกูดีกว่ามึงเป็นล้านเท่าครับโทษทีนะครับ ไอ้เหี้ยกูชีวิตที่กูดีกว่ามึงเป็นล้านเท่านะครับ ไอ้เหี้ยมามึงขึ้นมามึงขึ้นข้างบนมาดีกว่าไอ้เหี้ยอย่ายืนอยู่ไอ้เหี้ยใต้ตีนกูนะใต้ตีนกูนะเอาใต้ตีนกูเป๊ะเลยไอ้เหี้ยใต้ตีนหน่อยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยใต้ตีนจัดอะไอ้สารแม่งไม่รู้กูเพิ่งเคยเห็นคนเอิดเรื่องชื่อเสียงนี่แหละไอ้เหี้ยอยู่ๆแบบด่ากูโนเนมไอ้เหี้ยแต่โนเนมคนโนเนมเก่งกว่ามึงเป็นชาติเลยสัตว์ไอ้เหี้ย กูชอบจัดเลยอ่ะไอ้เหี้ย ฮะฮัลโหลครับ
ออกยัง
อีก2 นาที2 นาทีเมื่อกี้
2 นาที
ด่ากับกระลำอยู่พี่
อีก2 นาทีใช่ไหม
ใช่2 นาที2 นาที
ฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินไหมได้ยินไหม
อีกกี่นาที
อีก2 นาทีอีก2 นาที
โอเคโอเค standby แล้ว
โอเคครับ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want.